โปรแกรมแข่งขันของลีกแชมเปี้ยนชิพยังเหลืออีก 2 เกมนะครับ แต่สำหรับลีดส์ยูไนเต็ดและเบอร์ลี่พวกเขาได้บทสรุปแล้วว่าจะได้เลื่อนชั้นแน่นอนนะครับด้วยการมี 94 แต้ม และมีลุ้นที่จะทำถึง 100 แต้มครับ แต่เชื่อกันว่าทั้ง 2 ทีมนี้ก็ยังคงเป็นตัวเต็งที่จะตกชั้นในทันทีครับเบอร์ลี่ลงไปเล่นในลีกรองได้แค่ปีเดียวแล้วก็กลับขึ้นมานะครับส่วนลีดส์ใช้เวลา 2 ปี แต่ผู้จัดการของทั้ง 2 ทีมก็มีสถิติที่เหมือนกันก็คือพาทีมเลื่อนชั้นมาแล้ว 3 ครั้ง แต่ก็เอาตัวไม่รอดในพรีเมียร์ลีกอยู่ดีครับฤดูกาลสุดท้ายของเบอร์ลี่ในพรีเมียร์ลีกเป็นการคุมทีมของแวงซองคอมพานีเขาพาทีมเลื่อนชั้นด้วยการเล่นที่สวยงาม และพยายามสานต่อในสไตล์เดิมทว่าพรีเมียร์ลีกไม่ได้ปราณีเขาครับสุดท้ายเบอร์ลี่ก็กลับบ้านเก่า ส่วนคอมพานีก็แยกทางไปเป็นโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกการกลับมาของเบอร์ลี่ภายใต้การคุมทีมของสกอตต์ปาร์เกอร์แตกต่างออกไปครับอาศัยเกมรับที่แข็งแกร่งเป็นเกราะพวกเขาเสียเพียง 15 ประตูจาก 44 เกม และสร้างสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกันถึง 31 เกมครับปาร์เกอร์อยู่กับฟูลแลม 2 ปีครึ่งนะครับทำทีมตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก 2 ครั้งและเลื่อนชั้น 2 ครั้งเช่นกัน แล้วตอนคุมทีมบอร์นมัธนะครับเขาพาทีมเลื่อนชั้นในฤดูกาลแรก แต่ตัวเองก็อยู่ได้แค่ไม่กี่สัปดาห์ในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่ถูกลิเวอร์พูลถล่มไป 9-0 เขาก็โดนไล่ออกครับแต่ทีมที่แฟนบอลส่วนใหญ่ตั้งความหวังไว้มากก็คือลีดส์ เดนิเอล ฟาเก้ได้ทำในสิ่งเดียวกับที่มาเซโล บิเอลซาเท่านั้นนะครับที่เคยทำให้กับลีดส์นั่นคือการพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จนับตั้งแต่ปี 1990 อดีตกุนซือของนอริชนะครับเคยพาทีมเลื่อนชั้นมา 2 ครั้ง แต่ก็ตกชั้นในฤดูกาลแรก แล้วก็ถูกไล่ออกในเดือนพฤศจิกายนของฤดูกาลที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกในการคุมทีมลีดส์เขาทำแต้มได้มากกว่าตอนที่บิเอลซาพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2019-2020 ที่ตอนนั้นได้ไป 93 แต้ม ฤดูกาลที่แล้วก็พลาดการเลื่อนชั้นแบบหวุดหวิดนะครับเพราะว่าไปแพ้เซาแธมป์ตันในเกมเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับยังไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนที่เทียบได้กับบิเอลซาแม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกหลังจากที่คุมทีมในพรีเมียร์ลีกได้ 18 เดือนนับตั้งแต่ที่แพ้ในเกมเพลย์ออฟนะครับลีดส์ต้องเสียนักเตะตัวหลัก 3 คนในช่วงซัมเมอร์ ทั้งอาชิเกร จอนิชิโอ รัตเตอร์ และคริสเซนซิโอ ซัมเมอร์วิลใครๆก็คิดว่าลีดส์ก็คงหมดแล้วครับ นักเตะใหม่ที่เข้ามาแทนที่ก็เทียบไม่ได้กับตัวที่เสียไปครับ แต่ผลงานกลับเป็นคนละเรื่อง พวกเขายิงได้มากกว่าเก่า เสียประตูน้อยกว่าเดิม และเก็บแต้มได้มากกว่าทีมของบิเอลซาแต่สถิติพวกนั้นกลับถูกมองข้ามครับ เพราะว่ายังไงฟาเก้ก็ไม่ใช่บิเอลซามีเพียงครั้งเดียวนะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีกจนถึงฤดูกาล 2022-2023 ที่ทีมน้องใหม่ทั้งหมดตกชั้นในปีเดียวกันทว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลูตันและก็เบอร์ลี่ได้ทำให้เหตุการณ์เดิมเกิดซ้ำและในฤดูกาลนี้ก็รอเพียงแค่อิปสวิชเท่านั้นที่จะตามเซาแธมป์ตันและก็เลสเตอร์ไปในแคมเปญมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไม่มีใครรู้ถึงอนาคตของทีมน้องใหม่ในฤดูกาลหน้าครับแต่หวังว่าพวกเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้ฮือฮาและเปิดหน้าสู้กับทีมอื่นๆให้สมกับที่เป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับ